สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนนะคะ กลับมาพบกันนะคะในรายวิชาคณิตศาสตร์พื้นฐานหนึ่งค่ะ ทบทวนความรู้ในครั้งที่แล้วนะคะ ที่เราได้เรียนไปเนาะในเรื่องของสับเซตค่ะจำได้ไหมคะ
เซต A เป็นสับเซตของเซต B
ก็ต่อเมื่อ
สมาชิกทุกตัวของเซต A
เป็นสมาชิกของเซต B นะคะ เขียนแทนด้วย A เป็นสับเซตของ B ครูย้ำเลยนะคะ สัญลักษณ์ตรงนี้นักเรียนจำได้แล้วนะคะ ค่ะ แล้วก็
เซต A ไม่เป็นสับเซตของเซต B
ก็ต่อเมื่อ
มีสมาชิกอย่างน้อยหนึ่งตัวของเซต A
ที่ไม่เป็นสมาชิกของเซต B ค่ะ เขียนแทนด้วยสัญลักษณ์แบบนี้นะคะ อ่านว่า A ไม่เป็นสับเซตของ B ค่ะ ย้ำเลยนะคะ สัญลักษณ์ตัวนี้นักเรียนจำได้แล้วใช่ไหมคะ ค่ะ วันนี้นะคะเราจะพูดถึงการเขียนสับเซตทั้งหมดค่ะ ครั้งที่แล้วเนี่ยค่ะ เราได้เรียนรู้ในเรื่องของสับเซต แต่ว่าวันนี้ค่ะ จะเป็นในเรื่องของเราจะต้องเขียนสับเซตทั้งหมดให้ได้ ซึ่งปัญหาของเราก็คืออาจจะเขียนครบหรือไม่ครบ เรามาดูกันว่าเราจะมีวิธีการเขียนยังไงให้เราเขียนครบนะคะ อ่านักเรียนดูตัวอย่างนะคะ ถ้า A เป็นเซตของสาม เราจะเขียนสับเซตของ A ได้ยังไง มาดูกันนะคะ สิ่งแรกที่นักเรียนจะต้องดูก็คือนักเรียนจะต้องรู้ว่าเซต A อะค่ะ มีสมาชิกอะไรบ้าง ก็ดูนะคะที่วงกลมไว้นะคะ เซต A ก็คือมีสมาชิกเป็น สาม ใช่ไหมคะ อ่า มีสมาชิกเพียงแค่ หนึ่ง ตัวเท่านั้น เพราะฉะนั้นตรงนี้เวลาเขียนเราจะเริ่มเขียนเป็นกรณีกรณีไปค่ะ พร้อมนะคะ กรณีที่หนึ่งค่ะ เราจะเริ่มจากสับเซตของ A ที่ไม่มีสมาชิกอยู่เลย นั่นก็คือเซตว่างค่ะ เซตว่างจะเป็นสับเซตของทุกเซตอยู่แล้ว กรณีที่สอง เราจะเขียนสับเซตกรณีที่มีสมาชิกเพียงหนึ่งตัว นั่นก็คือสมาชิกมีใครคะ สาม เราจะนำสามมาใส่ในเซตค่ะ ก็จะได้หน้าตาแบบนี้ เพราะฉะนั้นนี่คือสับเซตทั้งหมด เราก็จะเขียนได้เป็นแบบนี้นะคะ อ่า สรุปค่ะ สับเซตทั้งหมดของ A ก็คือใครบ้าง เซตว่างค่ะ แล้วก็เซตของสาม ง่ายไหมคะ ไปต่อเลยนะคะ กรณีที่จำนวนสมาชิกของ A มีสองตัว อ่า นักเรียนดูตัวอย่างข้อนี้นะคะ ถ้าเซต A มีสมาชิกเป็น A เห็นไหมคะที่วงกลมไว้ แล้วก็มีสมาชิกก็คือ B ค่ะ แสดงว่าสมาชิกมี
อยู่สองตัว
ใช่ไหมคะ ก็คือ A กับ B ค่ะ สมาชิกมีสองตัวใช่ไหมคะ เวลาเราจะเขียนสับเซตทั้งหมดเขียนยังไง ขั้นตอนที่หนึ่งค่ะ คล้ายๆเดิมนะคะ ก็คือกรณีที่หนึ่ง เราจะเขียนสับเซตที่ไม่มีสมาชิกอยู่เลย นั่นก็คือใครนั่นเองคะ ใช่ค่ะ ก็คือเซตว่างค่ะ กรณีที่สองนะคะ สับเซตของ A ที่มีสมาชิกหนึ่งตัว หนึ่งตัวคือใคร ตอนนี้สมาชิกมีสองตัวใช่ไหมคะ ก็คือ A กับ B เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องใส่เซต A และเซต B ก็จะมีทั้งหมดสองเซตค่ะ ต่อไปนะคะ กรณีที่สับเซตของ A มีสมาชิกสองตัวค่ะ สองตัวก็คือหยิบมาใส่ได้เลย ก็คือ A กับ B ค่ะ ก็จะหมดเท่ากับสมาชิกสองตัวแค่นี้ เราก็สรุปได้ว่าสับเซตทั้งหมดของ A ก็คือใครบ้างคะ ค่ะ ใช่แล้วค่ะ ก็จะมีเซตว่างค่ะ เซตของ A ค่ะ เซตของ B ค่ะ แล้วก็เซตของ เอ บี ค่ะ โอเคนะคะ ค่ะ นักเรียนคะ ไปต่อเลยนะคะ กรณีที่มันมีจำนวนสมาชิก
สามตัว
อ่ะ นักเรียนมาดูตัวอย่างนะคะ ดูเซต A เลยค่ะทุกคน เซต A มีสมาชิกอะไรบ้างคะ ใช่ค่ะ มีหนึ่ง เห็นไหมคะ มีสอง และก็มีสาม เห็นไหมคะว่าจำนวนสมาชิกมีทั้งหมดสามตัวด้วยกัน เวลาเราเขียนกรณีที่มีจำนวนสมาชิกสามตัวนะคะ เราก็เริ่มเหมือนเดิมค่ะ เริ่มจากกรณีที่ไม่มีสมาชิกอยู่เลยค่ะ นั่นหมายความว่าเราจะเริ่มที่ใครก่อนคะ ใช่แล้วค่ะ เราจะเริ่มที่เซตว่างก่อนค่ะ กรณีที่สอง สับเซตของ A ที่มีสมาชิกหนึ่งตัว นักเรียนก็ต้องไปหยิบค่ะ ไปหยิบเลขหนึ่ง เลขสอง เลขสาม มาใส่เป็นในเซตนะคะ อ่ะ นักเรียนดูนะคะ ปีกกาเนี่ยค่ะ ถ้าเทียบง่ายๆเนี่ยค่ะ คุณครูให้ปีกกาเป็นสีแดงเพื่อให้นักเรียนเห็นได้ชัดขึ้นนะคะ อ่ะ นักเรียนดูนะคะ ปีกกาก็เปรียบเสมือนกล่องอะค่ะ เป็นกล่องที่เรารอไว้ แล้วเราก็หยิบสมาชิกก็คือเลขหนึ่งเอามาใส่ในกล่อง แล้วเราก็ไปหยิบเลขสองนะคะ ซึ่งเป็นสมาชิกมาใส่ในกล่องเช่นกันค่ะ แล้วก็สุดท้ายก็คือสมาชิกตัวสุดท้ายนะคะ คือเลขสาม เอามาใส่ในกล่อง เพราะฉะนั้นสับเซตทั้งหมดที่มีสมาชิกหนึ่งตัวก็จะมีทั้งหมดสามสับเซตค่ะ นะคะอ่ะอีกกรณีหนึ่งค่ะ ก็คือกรณีที่สับเซตเนี่ยค่ะ มีสมาชิกสองตัว สองตัวเป็นยังไง ดูนะคะสองตัวก็คือเราจะจับคู่ค่ะเราก็จะไล่ไปเลยค่ะหนึ่ง สอง หนึ่ง สาม แล้วก็สอง สาม เวลาเราจับคู่เห็นไหมคะสีเหลืองก็คือที่ขีดเส้นใต้เลขหนึ่งไว้สีเหลืองนะคะแล้วก็สีแดงที่ขีดเส้นใต้เลขสองไว้เนี่ยค่ะเอามาจับคู่กันเป็นหนึ่ง สอง หนึ่ง สาม นะคะแล้วก็ปิดท้ายด้วยสอง สามค่ะ ได้ไหมคะไม่ยากเลยสุดท้ายนะคะกรณีสุดท้ายก็คือเซตที่เป็นสมาชิกสามตัวสามตัวก็คือทั้งหมดละค่ะที่มีอยู่หยิบมาใส่ได้เลยนะคะเพราะฉะนั้นก็ครบแล้วสมาชิกมีสามตัวเราก็สุดท้ายที่สามตัวนะคะอ่ะเพราะฉะนั้นสรุปได้เลยค่ะว่าสับเซตทั้งหมดของ A มีอะไรบ้างคะเซตว่างค่ะเซตว่างจะมาทุกครั้งเลยใช่ไหมคะจำได้ใช่ไหมคะเซตว่างเป็นสับเซตของทุกๆเซตเลยเซตของหนึ่งเซตของสองเซตของสามเซตของหนึ่ง สองเซตของหนึ่ง สาม เซตของสอง สามและสุดท้ายก็คือเซตของหนึ่ง สอง สามนะคะค่ะทีนี้มาดูกรณีที่สมาชิกเริ่มเยอะขึ้นตอนนี้เซต A มีสมาชิกกี่ตัวคะเก่งมากค่ะมีหนึ่งนะคะเป็นสมาชิกมีสองมีสามและมีสี่เพราะฉะนั้นสมาชิกเนี่ยจะมีทั้งหมดสี่ตัว หนึ่ง สอง สาม ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะการเขียนสับเซตสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยก็คือนักเรียนจะต้องมองให้ออกว่าใครเป็นสมาชิกถ้านักเรียนสามารถมองออกมันก็จะง่ายแล้วค่ะอ่าเรารู้ทันทีเลยว่ามีสมาชิกสี่ตัวใช่ไหมคะนักเรียนไปดูกรณีค่ะเวลาเราเขียนนะคะเราจะเริ่มจากไม่มีสมาชิกก่อนแล้วก็มีสมาชิกหนึ่งตัวสองตัวเห็นไหมคะแล้วก็สามตัวทีนี้กรณีสองตัวไม่ยากเลยนักเรียนจับคู่แบบนี้นะคะหนึ่ง สองเหมือนไล่ค่ะไล่ไปจนครบนะคะหนึ่ง สอง หนึ่ง สาม หนึ่ง สี่ สอง สาม สอง สี่แล้วก็ปิดท้ายด้วยสาม สี่ค่ะนี่คือกรณีที่มีสองตัวต่อไปไปดูกรณีที่สมาชิกมีสามตัวบ้างค่ะเราก็จะไล่ให้ครบนะคะโดยการที่เราก็จะได้ไม่ตกหล่นตัวใดตัวหนึ่งไปนะคะก็จะเริ่มที่หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สี่ หนึ่ง สาม สี่และสอง สาม สี่ค่ะนี่คือสมาชิกสามตัวสุดท้ายเลยค่ะก็คือสมาชิกกี่ตัวคะใช่ค่ะเก่งมากค่ะก็คือสมาชิกสี่ตัวค่ะจะมีอยู่แบบเดียวก็คือตัวมันเองนั่นเองเพราะฉะนั้นเราก็จะสรุปการเขียนสับเซตได้ทั้งหมดตามนี้จะพบว่าแนวข้อสอบหรือว่าแบบฝึกหัดทั่วไปเนี่ยค่ะก็จะให้นักเรียนเนี่ยค่ะเขียนสูงสุดจำนวนสมาชิกก็จะประมาณสี่ตัวเนี่ยนะคะที่ข้อสอบจะออกมากกว่านี้ก็จะไม่ให้เราเขียนแล้วเนาะอ่ะนักเรียนทำได้แล้วนะคะ ทีนี้เรามาดูกัน การเขียนสับเซตทั้งหมด ดูตัวอย่างนะคะ ดูเซต A A มีสมาชิกอะไรบ้าง X ค่ะ ที่คุณครูวงกลมไว้นะคะ แล้วก็ใครคะ Y แบบนี้ถือว่าสมาชิกกี่ตัวคะ สองตัวใช่ไหมคะ สมาชิกสองตัวเนี่ยง่ายมากเลยค่ะ อ่า เราก็จะเขียนกรณีที่หนึ่งค่ะ ไม่มีสมาชิกอยู่เลย คือใคร เซตว่างค่ะ อันนี้จะมาประจำเลยใช่ไหมคะ กรณีที่สอง กรณีต่อไปก็คือมีสมาชิกหนึ่งตัวค่ะ ใครบ้างล่ะ แน่นอนค่ะ X ค่ะ ใส่ลงไปในกล่อง กล่องของเราก็คือปีกกาใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นก็คือเซตของ X ค่ะ ตามด้วยใครคะ เซตของ Y ค่ะ ได้ไหมคะ สุดท้ายกรณีที่มีสมาชิกสองตัวก็คือใครนั่นเอง X กับ Y เอามาอยู่ด้วยกันค่ะ สรุปได้ว่าดังนั้นสับเซตทั้งหมดของ A ก็คือเซตว่างใช่ไหมคะ เซตของ X เซตของ Y และเซตของ x y ถ้าสมาชิกสองตัวแบบนี้ง่ายมากเลยใช่ไหมคะนักเรียน ค่ะ ต่อนะคะอ่ะมาดูตัวอย่างถัดไป ตัวอย่างนี้นักเรียนต้องสังเกตดีๆนะคะ ตอบให้ได้ค่ะนักเรียนว่าสมาชิกของเซต A เนี่ยมีกี่สมาชิกคะ มีกี่ตัว เก่งมากค่ะ นักเรียนดูเลยนะคะ ก็จะมีเลขหนึ่งค่ะ แล้วก็เซตของสองนะคะ ไม่ใช่เลขสองตัวเดียวนะ เป็นเซตของสอง เพราะฉะนั้นสมาชิกมีใครบ้าง มีหนึ่งกับเซตของสองค่ะอ่าเพราะฉะนั้นเมื่อเราทราบแล้วว่ามีสมาชิกสองตัว เราก็มาลุยเลยนะคะ กรณีที่หนึ่งไม่มีสมาชิกอยู่เลย ใครคะ ที่ไม่มีสมาชิกอยู่เลย ใช่ค่ะ เซตว่างค่ะ แล้วกรณีถัดไปมีสมาชิกหนึ่งตัว ใครคือสมาชิกหนึ่งตัวคะ ใช่ค่ะ เลขหนึ่งค่ะ นำมาใส่ในเซตก็คือนำมาใส่ในกล่องที่คุณครูบอก ก็จะเป็นเซตของหนึ่งค่ะ ต่อไปนะคะ ตรงนี้ระวังนิดนึงนะคะ สมาชิกคือเซตของสอง เมื่อมาอยู่ในเซตอีกทีมันก็จะเหมือนกับเซตซ้อนเซตอยู่ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะได้เซตของเซตของสอง ระวังนะคะตรงนี้ สุดท้ายนะคะ กรณีที่สุดท้ายนะคะ ก็จะมีสมาชิกสองตัว ก็คือใครคะ หนึ่งกับเซตของสองค่ะ สรุปได้แล้วใช่ไหมคะ ก็สับเซตทั้งหมดของ A มีใครบ้างคะ ใช่ค่ะ มีเซตว่าง มีเซตของหนึ่ง แล้วก็มีเซตของเซตของสอง ปิดท้ายด้วยเซตของหนึ่งกับ
เซตของเซตของสอง
มีทั้งหมดกี่ตัวคะสับเซต สี่สับเซตใช่ไหมคะ นักเรียนเขียนเป็นแล้วเนาะ ทีนี้มาดูต่อ การเขียนสับเซตทั้งหมด นักเรียนต้องดูเลยค่ะ วันนี้คุณครูให้ตัวอย่างนะคะ A A มีสมาชิกกี่ตัวคะ ใช่แล้วค่ะ มีเซตว่างเป็นสมาชิกตัวที่หนึ่ง มีห้าเป็นสมาชิกตัวที่สอง และมีเซตของเซตว่างเป็นสมาชิกตัวที่สาม โจทย์ข้อนี้ต้องใช้ความระมัดระวังเลยนะคะ นักเรียนค่อนข้างที่จะเป็นเซตซ้อนเซต เพราะฉะนั้นนักเรียนต้องแยกให้ออกค่ะ ว่าใครเป็นสมาชิกบ้าง แยกได้แล้วใช่ไหมคะ ใครบ้างคะ อ่า เก่งมากค่ะ เซตว่าง ห้า แล้วก็เซตของเซตว่าง คนละตัวกันนะคะ เซตว่างกับเซตของเซตว่าง สังเกตดีๆนะคะ โจทย์ข้อนี้ เราไปลุยกันเลยค่ะ มีสมาชิกกี่ตัวนะคะ สามตัวใช่ไหมคะ กรณีที่หนึ่ง ไม่มีสมาชิกอยู่เลยค่ะ ใครนั่นเอง เซตว่างค่ะ กรณีถัดไป มีสมาชิกหนึ่งตัว มันก็จะเกิดกี่เซตคะนักเรียน ถ้าสมาชิกมีสามตัว ตัวนี้ก็ต้องเกิดทั้งหมดสามเซตค่ะ เซตแรกคือเซตของเซตว่าง ตัวที่สองก็คือเซตของห้าค่ะ ตัวที่สามก็คืออันนี้ระวังนะคะ เซตของเซตของเซตว่าง เป็นไงคะ เหมือนเรามีกล่องซ้อนกล่องอยู่อีกทีนะคะ ต่อไปกรณีที่มีสมาชิกสองตัว หยิบมาทีละคู่นะคะ เทคนิคนะคะ หยิบเซตว่างกับห้ามาก่อนค่ะ แล้วใส่ลงไปในกล่อง ก็จะกลายเป็นเซตของเซตว่างกับห้า ตัวที่สอง หยิบเซตว่างมาค่ะ แล้วก็หยิบเซตของเซตว่างมา มาใส่ ก็จะได้อีกหนึ่งเซตนะคะ สุดท้ายเราก็จะหยิบห้า แล้วก็เซตของเซตว่างมาใส่ ก็จะได้อีกหนึ่งเซต นี่คือประเภทสมาชิกสองตัวค่ะ ต่อไปไปดูกรณีที่มีสมาชิกสามตัวบ้างค่ะ ก็คือหยิบทั้งหมดมาเลยค่ะ มีใครบ้าง มีเซตว่าง มีห้า และมีเซตของเซตว่างค่ะ สรุปได้ดังนี้นะคะ สับเซตทั้งหมดของ A ก็ตามที่นักเรียนเห็นเลยนะคะ เขียนลงไปให้ครบค่ะ ถ้านักเรียนเขียนแบบนี้รับรองได้เลยว่าไม่ตกหล่นเซตใดๆแน่นอนค่ะ ทำได้แล้วใช่ไหมคะอ่านักเรียนไปลองทบทวนนะคะ เรามาสรุปกันในเรื่องของการเขียนสับเซตทั้งหมด จากที่นักเรียนได้เรียนมานะคะ เรามาสรุปนะคะในเรื่องของการเขียนสับเซตทั้งหมดของเซตนะคะ เวลาเราเขียนนะคะ สิ่งแรกที่เราจะต้องดูก็คือ เราจะต้องดูว่าเซต A อะค่ะ มีสมาชิกทั้งหมดกี่ตัวก่อน เซต A มีสมาชิกทั้งหมดสี่ตัวใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นถ้าสมาชิกสี่ตัวเนี่ยค่ะ เวลาเราเขียนเราก็จะเขียนไล่ไปเลยให้ครบจนครบสมาชิกสี่ตัว ไล่ยังไงคะ ก็เริ่มตั้งแต่ไม่มีสมาชิกอยู่เลยใช่ไหมคะ แล้วก็มีสมาชิกหนึ่งตัว แล้วก็มีสมาชิกสองตัวค่ะ มีสมาชิกสามตัว และสุดท้ายก็คือมีสมาชิกสี่ตัว อ่ะมาดูวิธีการนะคะ เริ่มจากไม่มีสมาชิกอยู่เลยนะคะ ไม่มีสมาชิกอยู่เลยก็คืออะไรนั่นเองคะ เซตว่างใช่ไหมคะ เราจะเริ่มจากตรงนี้ก่อนทุกครั้งที่เราเขียนสับเซตเลยค่ะ อันนี้จำได้นะคะ ต่อนะคะ ก็ต่อไปก็จะเริ่มที่มีสมาชิกหนึ่งตัว มีสมาชิกหนึ่งตัวนักเรียนก็ต้องย้อนกลับไปดูค่ะ ว่าสมาชิกมีอะไรบ้าง สมาชิกมีหนึ่ง เพราะฉะนั้นเราก็หยิบเลขหนึ่งอะค่ะ มาใส่ในปีกกา หรือถ้าเราจะพูดง่ายๆว่าเปรียบเสมือนว่าปีกกาก็คือกล่องใบหนึ่ง เพราะฉะนั้นนักเรียนสังเกตนะ คุณครูทำปีกกาสีแดงเอาไว้ให้เห็นไหมคะ เพื่อให้นักเรียนสังเกตง่ายๆว่า เวลาเราหยิบสมาชิกมาใส่อะค่ะ เลขหนึ่งนักเรียนก็มาหยิบมาใส่ในปีกกาใช่ไหมคะ ก็จะได้เซตของหนึ่ง ถัดไปก็จะได้เซตของสอง ถัดไปก็จะได้เซตของสาม และจบท้ายด้วยเซตของสี่ นี่คือกรณีสมาชิกหนึ่งตัวใช่ไหมคะ สมาชิกสองตัวเป็นยังไง เราก็ดูเลยค่ะ จับคู่ทีละคู่ให้นะคะ เริ่มจากตัวแรกก่อน ตัวแรกของเราเป็นเลขหนึ่งใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเราก็ยึดหนึ่งไว้เลยค่ะ เวลาเราทำ หนึ่งไปคู่กับสองค่ะ หนึ่งไปคู่กับสามใช่ไหมคะ ก็จะได้เซตของหนึ่ง สามมา หนึ่งไปคู่กับสี่ เราก็จะได้เซตของหนึ่ง สี่มา แล้วก็เริ่มที่สอง พอหนึ่งเสร็จแล้วก็มาต่อที่สองใช่ไหมคะ แล้วก็เดินหน้าไปหาสาม ก็จะกลายเป็นสองคู่กับสาม เพราะฉะนั้นก็เขียนได้เซตของสองคู่กับสาม เซตของสองคู่กับสี่ และเซตของสามคู่กับสี่ค่ะ นี่คือสมาชิกสองตัวนะคะ ต่อไปเป็นแบบสมาชิกสามตัวบ้างค่ะ สมาชิกสามตัวเป็นยังไง เราก็เริ่มจับคู่ทีละสามตัวมาอยู่ด้วยกันนะคะ เริ่มจากหนึ่ง สอง สาม ค่ะ ก็จะได้หนึ่งเซตเห็นไหมคะ แล้วก็หนึ่ง สอง สี่ นักเรียนก็จะได้อีกหนึ่งเซตค่ะ หนึ่ง สาม สี่ ไปคู่กันนะคะ และ สอง สาม สี่ ก็เป็นเซตสุดท้ายสำหรับสมาชิกสามตัว เวลาเราจับคู่ ทีนี้ไปดูแบบสมาชิกสี่ตัวบ้าง สมาชิกสี่ตัวอันนี้ง่ายมากเลยค่ะ ก็คืออะไรนั่นเองคะ ก็คือเซตของตัวเอง A มีสมาชิกเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นสมาชิกสี่ตัวก็จะเป็นเซตของ หนึ่ง สอง สาม สี่ จำสมบัติตัวนี้ได้ไหมคะ ที่เราเรียนไปแล้วบอกว่าเซตใดๆก็ตามจะเป็นสับเซตของตัวเอง เพราะฉะนั้น A เป็นสับเซตของ A จำได้นะคะอ่ะนักเรียนกลับไปทบทวนนะคะ ในเรื่องของการเขียนเซตทั้งหมด ซึ่งถ้านักเรียนเนี่ยค่ะ ใช้วิธีการนี้ในการเขียนสับเซตทั้งหมด รับรองได้เลยค่ะว่านักเรียนจะไม่หลงเซตใดๆหลุดออกไป เพราะว่าความยากของเรื่องนี้ก็คือต้องเขียนให้ครบค่ะ ถ้านักเรียนหลุดไปเซตใดเซตหนึ่ง นั่นหมายความว่าเราจะเขียนเซตข้อนี้ผิดทันทีเลยค่ะ เพราะฉะนั้นนักเรียนกลับไปทบทวนนะคะ แล้วเราจะเจอกันในครั้งหน้า เราจะมาเรียนรู้ว่าถ้าสมาชิกมีมากกว่านี้ ถ้ามันไม่ใช่สี่ตัวละคะ ถ้ามันห้าตัวเราจะหาจำนวนสมาชิกกันยังไง ในชั่วโมงหน้านะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ
ผลิตรายการโดยสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน